ตัวนี้นะครับเป็น ชุดมอเตอร์นะครับของชาร์ปนะครับเนี่ย ที่แกนมันฝืดนะครับแกนมันฝืดเนี่ย ก่อนหน้านี้มันเป็นบูชนะครับ เป็นระบบที่ใช้บูชเนี่ย เดี๋ยวผมจะ modify นะครับใช้เป็นลูกปืนนะครับ เผื่อ เอฟ ซี นำไปใช้นะครับว่า ประมาณไหนนะครับในการ modify อันนี้สั่งจาก Lazada นะครับจะใส่ลูกยางนะครับ ใส่ลูกยางก็ลูกปืนเบอร์ ลูกปืนเบอร์หกสองแปดนะครับ ที่จะใช้แทนบูทเนี่ยแหละครับ เราจะรื้อเลยครับ ตอนแรกเราก็รื้อที่บูทออกก่อนนะครับที่เราไม่ใช้แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนแล้ว ประมาณนี้ค่อยๆ แล้วเกียร์สักการะทำความสะอาด อันนี้ผมถอดไปแล้วครับ ประมาณนี้ ส่วนแกนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ขัดนะครับใช้กระดาษทรายขัดนะครับ แต่ถ้ามีสว่างมือก็สว่างมือช่วยนะ เอาบูทออกเลยเอาบูทออกก่อน จะขัดทั้งแกนเลยครับ ประมาณนี้ ใช้ส่วนกลางนิดนึง โอเคประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เอาลูกปืนมาใส่ ใส่ลูกยางไปก่อนนะใส่ลูกยางไป อันนี้ลูกยางแบบแข็งนะครับลูกยางครอบตัวลูกปืนนะครับแบบแข็งนะครับ กดเข้าไปก่อนครับ กดให้เป็นสนิทเลยนะครับ ประมาณนี้กดให้สนิทเลยนะครับสนิทเท่าที่สนิทนะครับ ประมาณนี้ จะใส่ลูกปืนนะครับเบอร์หกสองแปด โอเค กดให้แน่นเลยนะครับกดให้แน่นนะครับประมาณนี้นะครับไม่เคลื่อนแล้วนะครับประมาณนี้โอเคส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ของช้างนะครับตรงนี้ มอเตอร์พัดลมกดเข้าไปเหมือนเดิมครับให้สนิทที่สุดนะครับ ให้สนิทปึ๊บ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 แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไป ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ถ้าทำได้ก็เอาไปทำเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ จะแต่งนะครับเพราะว่าให้มันได้ center นะครับ จะตัดออกนิดนึง ตัดประมาณนี้ ตัดให้ไม่ได้ center นะครับ ผสมเข้าไป โอเค ดึงสลักตรงนี้ครับให้มันมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับไม่ไม่ไม่ถึงกับรัดเกินไปนะครับไม่ถึงกับ เราดึงตัวนี้ก็ได้ครับดึงให้มันได้เนี่ยแล้วก็หมุนดูนะครับเนี่ยประมาณนี้ ให้ center นะครับของแกนโรเตอร์มันอยู่กลางของมอเตอร์นะครับเนี่ย ประมาณนี้ ล็อกสองข้างแล้วก็หมุนดูให้คล่องครับให้คล่องแล้วก็ดึงครับให้มันสามารถมีความยืดหยุ่นตรงนี้นิดนึงนะครับโอเคแล้วก็จะเป็นสี่ตัวแบบนี้ จะ test ก่อนนะครับเรายังไม่ปรับเกียร์นะครับเดี๋ยว ทำยังไงเราค่อยปรับเกียร์นะครับรอบสายก่อน รอบสายเผื่อมันชนกันนะครับ หรือ เอฟ ซี จะเอาเทปดำพันได้ก่อนได้ครับเราค่อยปรับเกียร์หรือถ้าถ้าเรา เอฟ ซี คิดว่ามันแน่นเราไม่ต้องปรับเกียร์ก็ได้เทปดำพันได้เลย แต่ผมไม่ได้ปรับเกียร์ครับผมมีปรับเกียร์อยู่ในตัว ถ้า เอฟ ซี ไม่มีก็ขันให้แน่นครับผมให้แน่นนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่น ประมาณนี้ เดี๋ยว เราจะ test ดูนะครับว่ามันหมุนได้ไหมนะครับที่เราเปลี่ยนลูกปืนไปแล้วว่าดังหรือเปล่าประมาณนี้ โอเคนะครับเสียบปลั๊กแล้วครับผมเปิดเลยนะครับ หมุนได้นะครับเงียบด้วยนะครับเงียบจับไม่อยู่นะ คือ โอเค หมุนได้ปกติครับ เงียบด้วยใช้ได้นานนะครับเพราะเคยใช้เปลี่ยนเป็นลูกปืนใช้ได้นาน เนี่ยครับประกอบเสร็จแล้วก็มา test นะครับหมุนดูก็ได้ครับหมุนดูว่ามันคล่องไหมเวลาเราประกอบเสร็จ ที่เราเปลี่ยนลูกปืนไปนะครับเดี๋ยวก็ test นะครับ ตัวนี้เป็นชาร์ปนะครับ ที่บอกเรื่องเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ พี เค เอส แอล หนึ่งหกสามนะครับรุ่นนี้ ลูกปืนนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้นะครับ วางลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ เผื่อจะสั่งให้ตรงรุ่นนะครับ เนี่ย ดูความเร็วรอบนะครับ เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นมาก หรือว่าอาการ ที่หมุนช้าครับ หมุนช้าก็เกิดจากแกนฝืดลูกปืนไอ้พวกบูชพวกเนี้ยครับมีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกปืนเลยก็ได้ เกียร์สอง speed สาม เงียบด้วยครับ เงียบ เงียบกริบ โดยประมาณนี้นะครับ เผื่อ เอฟ ซี นะครับเอาไปใช้นะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งนะครับ ลอง test ลองทำที่บ้านดูนะครับ ลองเอาไปทำที่บ้านดูนะครับ ต้นทุนไม่สูงนะครับ ตัวไม่กี่บาท ชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้งประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ